ก่อนที่คุณจะไปดูคลิปนี้
เฮ้ยมันมองไม่เห็นหรือมันไม่โฟกัส
โปรด กด subscribe และดูคลิปอื่นด้วยนะครับผม
เฮ้ย
ขอบคุณครับ ไปดูเลยนะครับ
อ่ะก็ โอเคแป๊บนึงครับ ก็นะครับ ก็ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว <coughs> ไม่ใช่เลยครับ คิดไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากครับ นี่ก็ดึกแล้ว 5 ทุ่มนะใช่ไหมโอเค5 ทุ่ม ก็มา Review กันเลยนะครับ คลิปนี้ครับบอกว่าขอบอกนะครับว่าผมอัดตั้งแต่วันที่ 22 เดือนพฤษภา2558อยู่แล้วล่ะ แต่คลิปอาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะมีปัญหานิดนึงครับ ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวมา ครับก็มาดูเลยดีกว่าว่า เฮ้ยมันมองไม่เห็นหรือมันไม่โฟกัสวะ เฮ้ย โอเคครับ เรามาแกะเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ของนี้ นี่ไง3กล่องนี้ก็เอาไปครับ เดี๋ยวผมจะสอนจัดแน่นอนครับสำหรับแคลนนี้ โอเค กล่องนี้ครับจะมี Royal Paladin 18 ใบ Narukami 19 ใบและ Sprite Battle อีก 14 ใบ นี่ครับเห็นเลยใช่ไหมโอเค Cardfight Vanguard คืออะไร Facebook ของทาง Cardfight Vanguard Thailand นะครับ ละเอียดเลยละเอียดเลย VGT BT 10-2 หรือ BT 10 นั่นเอง ครับในการ์ดบรรจุการ์ด51 ใบเหมือนกับ-1นะครับ อันนี้เป็น IG นะครับข้างๆครับก็จะมีตัวนี้ครับ แคนนารุคามิครับตัวนี้คือ Gauntlet Buster หรือ นี่ครับตัวอย่างนี้เลย นะครับ อยากให้ดูฟอยล์ด้วย โอเค ตัวนี้ครับ Gauntlet Buster ด้านข้างอีกมาครับ ตัวนี้เป็นซาโลเม่นะครับ ตัวนี้ตัวหลักของ Jewel Knight ในตอนนี้ครับ ที่ทุกคนน่าจะใส่กันนะครับ ในของ Jewel Knight นะครับ แคน Royal Paladin แล้วก็ตัวนี้ครับ Break Ride เรามาเปิดกันดีกว่าครับว่ามีอะไรข้างในกันบ้าง อันนี้ก็อยู่ส่วนของมันไปนะครับ โอเคได้แล้วนะ อย่างนี้นะ จะได้เห็นนิดหนึ่ง โอเค แกะกันเลยดีกว่าครับ เปิดมาครับก็จะเป็น นี่อย่างนี้ คอนเซ็ปต์ของเราครับ เมื่อแกะมาแล้วก็ต้องทิ้งต้องขว้าง แต่อันนี้ตรงนี้เป็นหน้าจอคอม ไม่ขว้างซะ ไม่ขว้างดีกว่าครับ หน้าจอคอมอยู่ ก็จะมีคู่มือ แล้วก็สนาม เปิดออกมาครับ Eraser โอเค นี่ก็ทิ้งไป ก็ดึกแล้วนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปร้านไปซื้อของอีกก็มา Review ก่อนเลยครับ ครับ โอเค มี3แคลนด้วยกัน เฮ้ย ผมแยกยังวะ โอเค แยกละ นารุคามิ รอยัล พลาดิน สไปร์บาเทอร์ และโปรโม ไม่มีให้ครับ เขาไม่มีให้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือผมจำไม่ได้ละเหตุผล โอเค แน่นอนครับ หน้ากล่องต้อง Review ก่อน ซึ่งเป็นตันกะที่ไม่น่าจะใช่ อย่างแรกครับ ใส่ซองก่อน ถึงมันจะไม่ใช่ SP นะครับ แต่ก็ใส่ไปก่อน โอเคครับ มาเลยครับ อย่างแรกครับ Eraser Dragonic Descendant 1 ใบ ต่อมาครับ Eraser Gauntlet Buster Dragon ครับ ตัวนี้ก็ใช้เหมือนกัน เพราะในอนาคตตัวนี้จะถูกลิปสติกเหลือ 2 ใบ ลิปสติกหรือเปล่าเขาเรียก ให้ใส่ได้เพียง 2 ใบครับ ก็ใส่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาแม่ทัพเทพสงครามเดม และครับ มังกรปีศาจคลั่งซานดิล่า 4 ใบสำหรับเกรด3ก็ใช้ ทางที่ดีนะครับใช้ตัวนี้ก่อน เพราะในอนาคตมันก็ต้องถูกอันนี้ละไม่นานแล้วนะครับ โอเคโอ้ยปวดตา นั่งดีกว่าโอเค กองทัพ Eraser ชั้นสูงซุยตัน Eraser ปืนคู่ฮาคุโช ตัวนี้ครับกับตัวนี้2ตัวนะครับ ที่ออกมาใน CP10 ตัวนี้กับตัวนี้ด้วยครับแล้วก็ ตัวนี้ครับ Eraser Saucer Cannon Wyvern อันนี้อ่านยังใช่ไหม Eraser ปืนคู่ฮาคุโชจำไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย บัตแอก <laughs> บัตแอกดรากูน พวกมดมังกรปีศาจมาจิล่า แค่นี้ครับสำหรับเกรด2ให้มา5ใบ ก็การ์ดที่มีอยู่ใน CP10 ก็3ใบนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยว3ใบนี้นะครับ โอเค ใบอื่นเป็น C ธรรมดาหมด ต้องเป็นแรเท่านั้นครับ ถึงจะได้ไปในรอบต่อไปนั่นไม่ใช่นะ ต่อมาครับ Eraser Wyvern กับ กาว ตัวนี้ติดชื่อ Eraser นะครับ Eraser พิธีการแห่งไฟ Caster Eraser ระบำดาบ ฮิเซน ตัวนี้จำเป็นมากนะครับถ้าคุณใส่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน Eraser หมัดสายฟ้าดูอี Dragon Dancer Agnes นะ ก็มีด้วยกัน5ใบเหมือนกันครับ ครับก็จะมี2ใบนี้ที่อยู่ใน CP ด้วยนะครับ โอเคครับ โอ๊ยโทษ มาดูที่เกรด2ครับ ไอเกรด0 Eraser มังกรซุ่มโจมตี ลินชู และตัวนี้ครับ Eraser Strike Dagger Dragon ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่า ตัวนี้มันจำเป็น แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ เอาเฮ้ย นี่ครับซุยตัน เพราะตัวนี้มันต้องการ2ตัวนี้ครับ นะครับมันถึงจะไร้ตัวนี้ลงมานะครับเดี๋ยวนะดูก่อนนะ โอ้ยไม่ไร้เลยว่ะ เดี๋ยวเปิดก่อน ต่อมาครับผู้เรียกสายฟ้าจิน ก็มี3ใบนะครับที่เป็นเกรด0ตัวเริ่ม ต่อมาก็มี2ตัว Eraser หอกศักดิ์สิทธิ์เผารัก Eraser Spy Eye Wyvern โอเค ก็ให้มา5ใบครับเกรด0มาดูแคลนต่อมาครับ Royal Paladin Leading Jewel Knight Salome ครับ Pure Heart Jewel Knight Ashley ตัวนี้สองตัวนี้มีอยู่นะอ๋อตัวนี้ก็มี Duxnify Silver Dragon อัศวินขวานระเบิด Girl Newman Girl Newman นะ4ใบครับเกรด3ผมต้องรีบนิดนึงครับ Dogs มาไทย Jewel Knightซีบิล Fellowship Jewel Knight Tracy อัศวินแห่งความเด็ดเดี่ยว อีดู อัศวินแห่งรายละเอียด คลอดิน 4ใบครับเกรด2ซึ่ง2ตัวนี้มีอยู่ใน CP 10นะครับ ต่อมาครับเกรด1ตัวนี้มีอยู่ใน CP 10ครับ Fetching Jewel Knight Iso ติดชื่อนะครับ Jewel Knight Prismy ครับตัวนี้ก็มีเหมือนกัน Stinking Jewel Knight Shelly ไม่มีครับ ผมก็เรียกแล้ว Raskan ไม่มี โอเคครับก็แค่นี้ครับเกรด1เดี๋ยวไปดูกันเกรด0กันต่อเลยครับ โอเคก็มีปัญหานิดหนึ่งครับ ก็มาดูกันต่อครับ Dreaming Jewel Knight Tiffany พริมกัน ตัวนี้มีอยู่ใน CP10 Arden Jewel Knight Poly อ่ะนี้ เฟอะไรเนี่ย Blazing Jewel Knight Rachel นี่ Devoting Jewel Knight Tabasa นะครับJewel Knight Grismy นี่ครับ ก็แค่นี้เลยครับ ทั้งหมด อันนี้4นะ6ใบ ตัวนี้มี1ใบใน CP10 ก็บอกไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อที่แคลนต่อไปครับ คลิปนี้ไม่ได้ช้าแล้วครับ ว่าพี่ผมไม่นี่อยู่นะครับ โอเค Bad End Drucker Grateful คาตาพัน อันนี้เกรด3นะครับ ต่อมา Rabbit House ไม่รู้ว่า Rabbit หรือเปล่า Anti-Base Anti-Battle Roy Gunner Gunner Rism 4ใบครับสำหรับเกรด3ที่ให้มา ก็ตอนนี้ครับยังดักควายอยู่นะครับสำหรับ ไม่ใช่ดักควายไม่รู้เหมือนกันมาผมอะไรก็พูดไปอย่างนั้นนะ สำหรับแคนสไปบาเทอร์ครับแต่ ในอนาคตครับตัวลีเจียน กับตัวเบรกไลท์เนี่ย โคตรสำคัญครับ สำหรับของสไปบาเทอร์ครับดัตลี่เมสันตัวนี้ก็เหมือนดีเหมือนกันครับโบลคิส โอลิเวียตัวนี้โหย Go for break Charging Bills Collector Charging Bill Collector นะ Bill Collector ให้มาทั้งหมด4ใบครับสำหรับเกรด2เหมือนกับเกรด3จำได้ว่า4ใบเหมือนกันนะ เชียเกิลมาริลิน ตัวนี้ รีเขาเรียกใช่ไหมจำไม่ได้ UFO ครับต่อมา Unlucky Flying Object นะครับก็เดี๋ยวบอกก่อนครับ ไขคดีก่อน ตัวนี้ครับ Unlucky ก็คือแบบไม่ดี Unlucky Lucky ดีแต่ Un นะครับ ก็นี่ครับสังเกต2ตัวนี้ครับ นอกเรื่องนิดนึงครับตัวนี้นี่ดูมันมาเป็น Unlucky แต่ตัวนี้มันถืออะไรอยู่ครับ ถือชิ้นนี้อยู่ครับ ดูดีๆนะครับ มันถือแล้วมันจะซัดไปอ่ะ แล้วเนี่ย โอ้ยฟุบปุ๊บฟ้า อย่างเนี้ย เขาทำมาดีนะ เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ว่ะ รูปภาพมันอาจจะเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับโอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็ไม่มีอะไรมาก บอกรักใครวะ โอเคครับ UFO Tyrant Receiver Dudley Phantom ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับเกรด1เท่านี้ครับ เกรด1มีแค่4ใบนะครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากครับตอนนี้ก็ผมอยากจะเล่นไฟสไปร์บัตเทอร์นะตอนแรกผมไม่โคตรดูถูกอ่ะ คือมันน้อยอ่ะ Baby Face Isaac Reigns of Troll Temido 2ใบ สำหรับเกรด0สไปร์บัตเทอร์ ก็นะครับสำหรับวันนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าอาจจะมานานไม่นานหรอก แต่คลิปนี้ก็นานอยู่อะ เพราะมีปัญหา เรื่องคลิปนะครับ สำหรับนี้ครับ ผม ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เย้ โอเคครับก็แน่นอนครับ โอ้โห โอ้โห โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ